ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ มาแบบไม่ทันตะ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 ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ผมนนท์ที่เดดอสครับ
ผมเพชรอาริสพงศธรครับ
มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอย และนี่คือ reaction
แพ็คเกอ
แพ็คคู่
ร์
แพ็คคู่จริงๆครับ แพ็คคู่ที่ไม่ใช่ไอติมนะนั่นมันยักษ์คู่
ครับ
<laughs>
วันนี้มีอะไรนนท์อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ยินดีกับนนท์ด้วยร้อยวิวไงของนนท์
อ๋อ ซี เอ็ม Cafe กับเพลง ซี เอ็ม Again อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่าน รวมถึง member ซี เอ็ม Cafe ที่แอบเข้าไปดูเนาะขอบคุณมากเลยนะครับทะลุทะลุร้อยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือตอนเนี้ยแค่ทะลุร้อยผมก็ดีใจแล้วกับ reaction ที่เอ่อ ไม่ได้โปรโมทยิ่งใหญ่มากเหมือนกับแบรนด์วากอนนะฮะ
ครับ
ไม่ได้โปรโมทใหญ่แต่ร้อยวิวมาได้ยังไงวะเนี่ย
ครับ
รู้สึกแบบงงอืม
ครับส่วนของพี่เนี่ย ได้แค่สิบกว่า แต่ก็ไม่ได้โปรโมทเยอะ แต่ ตอนไซบิสคิทเทนนี่คือมันเป็นการ comeback พี่ก็ต้องใช้ว่าช่วยโปรโมทให้ล่อไปสองร้อยกว่าเลยครับ
โอ้โห
แล้วได้ยินว่าคิดแคทแกโปรโมทให้ชวนมาดูช่องพี่ด้วย
เรียกว่าขายเรียกว่าไซมิคิเช่นนั้นขายของเออ
เคลบ้าเคลบ้าแล้วก็ซาบิสคิทเทนนะครับ โอเคครับ ดูหน้าจอผมครับ ขอบคุณครับ
ส่วนทาง ซี เอ็ม Cafe ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ไม่เกี่ยวกับสองวงนี้แน่นอน ไม่เกี่ยวสองวงนี้
ไซมิคิเช่นไปแล้ว ซี เอ็ม เพิ่ง react เมื่อวาน วันนี้ครับถึงคิวของวงหลักของผมและพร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 ะโรต้องบอกว่าพระโรโพรเทียเอ
ครับ
อ เหตุเกิดมาจากอย่างนี้ครับ จริงๆเพลงนี้ปล่อยมาตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานแล้ว แต่ว่า จะเอามาชนกับ ซี เอ็ม ทำไม
ไม่ได้นัดกัน เขาไม่ได้นัดกันหรอก ก็ มันก็ไม่ได้นัดกันจริงๆนั่นแหละครับ วงการนี้คือบางทีก็เหตุการณ์อาจจะมีแบบไม่ได้นัดกันอย่างเงี้ย ก็
บท บทจะมาก็มากันโดยไม่ได้นัดหมายนะ
ครับ เป็นอะไรนน
เรียกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ถ้าใน TikTok ถือว่าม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 า
แมสครับ
mass ครับ mass จริงๆ เอาปากกามาวง
ครับมาวง
ซิงเกิลแจ้งเกิดจากพี่ Bell Warisara ซึ่งถ้าใครจำพี่เบลได้ และใครจำ Hot Wave Music Award สองพันสิบเก้า ได้ไหมครับ
โอ้
พี่แกคืออดีตนักร้องนำแห่งวงไก่ไข่
บอกก่อนคำว่ารักช่วยบอกสักที
ก็ คราวนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ครับเนื่องด้วยความสัมพันธ์อันดีเออห้าสี่สามสองเนื่องด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างโฮมรันมิวสิกซึ่งผู้บริหารค่ายเพลงคือใครครับกรรมการใน Last Idol พี่ติ๊กเพกาวไง
อ๋อ
พี่ติ๊กเทกาวและโฮมรันมิวสิกจับมือกับ Last Idol ประเทศไทยในนามของ Meaning Unit อย่างพะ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 ระโร PROTEA
ครับ
สองสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นครับ เมื่อเอาปากกามาวงที่เป็นเพลงช้าๆสบายๆกลายเป็นเพลงสไตล์ไอดอลไทยสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
มันจะเป็นอย่างไร ความน่ารักของ PROTEA บวกกับความหวานของเพลงนี้จากพี่เบล ความลงตัวจึงเกิดขึ้น อ่า พี่เพชร ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วนะพี่นะ
ใช่แล้วครับ
เพลงจะสนุกขนาดไหน จะมันแบบไหน งั้นผมกับพี่เพชรไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย
ดูเลย ไปแล้วนะพี่ถอดหูฟังเลยนะ
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
อืม
มา เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ ที่เธอไม่เคยจะบอก
โอเค
และฉันก็ดูไม่ออกโอ้ ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก
น้องต้นน้ำน่ารักมากเลยอ่ะ
และฉันก็เดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ
โอ้โหพี่โม พี่โม
แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนเราชอบเอาใจทุกเรื่อ้งตลอด
โอ
แต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you ดาดาดาดีดาดีดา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 
ชอบความสับของรันมาซึ่งมันดี ซึ่งมันดี
ดาดีดาดีดา
ดีดีดี
ดาดีดาดีดา โอ้ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งในที่เธอดูอยู่ ที่ผ่านไปครึ่งเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย
อืม
คือหน้ามาสีผมกินทุกแชมพู ในรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ ฉันก็เดาไม่ออก ถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
เสียงไฮเวละมุนมากเลยนะ
ให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอ บนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอด และจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
มีความแบบเพลงประมาณเพลงอนิเมะอะพี่
เออ เออจริง เพลงมันแบบสไตล์อนิเมะแล้วก็เป็นเพลงเลยแบบเจมาจาก T-pop กลายเป็นไปทาง ที เจ Pop อะครับคือ คือรวมกัน
ที่บอกเจ็บ
ฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตัว ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอด แต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน ดาดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา ดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดาโอ้ดาดาดาดีดาดีดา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 ดีดาดีดา ดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดาโอ้
เออว่ะ
โอเค เฮ้ย เดี๋ยว
ใช้ได้ ใช้ได้
ครับ โอเค คือเรียนตามตรง
ใช้ได้เลยอะ
แล้วพี่บอกด้วย ปากกาเอาปากกามาวง พี่เพิ่งฟังครั้งแรกนะ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ใช่ พี่ยังไม่ได้ฟังเพลงเต็มด้วย
แล้ว เป็นครั้งแรกแบบ original PROTEA feat กับพี่เบลเป็นไง
เอาว่ะ ดีจริงดีดีเฮ้ยผมรู้แล้วว่าทำไมได้ที่สองได้ตักที่สองไม่ที่หนึ่งไม่เป็นไรแต่ที่สองก็สุดมาก
ดีจริงจริง เรียบร้อยครับสำหรับเอาปากกามาวง
ครับเอิง
สไตล์ไอดอลจาก PROTEA และพี่
ครับ
Bell Warisara นะครับอ่ะพี่เพชร
ครับ มีความเป็น
ในฐานะที่พี่ฟังเพลงนี้ครั้งแรกของพี่ด้วย
คุณผู้ชมผมไม่ได้ล้อเล่นนะไอเพลงเอาปากกามาวงผมเพิ่งได้ฟังวันเนี้ยวันครั้งแรกเลยไม่ได้ฟัง original ด้วยเคยได้ยินผ่านๆใน TikTok เพิ่งได้มาฟังอันนี้ เฮ้ย มันเป็นเพลงที่ เพลงที่ นึกว่าเป็นเพลงแบบ นึกว่าเป็นเพลงของ PROTEA เองอ่ะเป็น original song ของ PROTEA เองอ่ะ ครับแล้วความดนตรีคือมันเป็นความจริงๆมันคือเป็น T-pop ที่เร่ง speed หน่อยแต่ว่าคืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะไปทาง J ได้บ้างแต่ว่าความรู้สึกก็คือมันเป็น T-pop ที่เป็น J-pop ไปด้วยครับ เพราะแล้วบางจังหวะร้องก็เร็วด้วยนะ แต่ว่ายังโอเค
คือต้องสับตรงรันมารันมานี่ไอ้ตรงชอบที่ใจจะตลอดชอบอะไรทั้งมาตลอดไอ้ตรงเนี้ยไฮเวย์เอรันมาสับดีมากผมชอบตรงนี้เลย
ครับ โอเค
ชอบที่เธอใจดีนะก่อนแล้วชอบเอาใจทุกเรื่องตลอด
แต่อันเนี้ยคือเฮ้ยมันก็เป็นสไตล์ที่ไป J-pop T-pop คือมันเป็นลูกผสมระหว่าง J-pop กับ T-pop แต่มันโอเคโอเคมากๆอาจจะโอเคมากๆด้วยนะ
ครับ
โอเค
สำหรับ อ่ะพี่เพชรเมื่อกี้
นนท์ ถึงคิวนนท์และ
สำหรับผมนะ จริงๆอ่ะผมฟังที่เป็น original แบบเต็มๆมาแล้ว ประมาณสามครั้ง ก่อนที่จะมาฟังตัวที่เป็นที่เป็นเวอร์ชันนี้ ต้องพูดกันอย่างเต็มปากเลยว่า ตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าใช่พี่เบลหรอก คิดว่าเป็นพี่มางวงแบมแล้วมา cover ในเพลงเอ๋ง
ครับ
อ่ะสรุปครับพ่อปากครับ
แฮ ว่าความ
แต่แต่สุด
แหกค่ะ
ท้ายแล้วเอ๋งคือคำตอบ
ครับ
แต่ถามว่าพี่เบลกับเพลงนี้ ถามว่าโอเคไหมคำตอบคือ
มาก เก้าจุดห้า ครับสำหรับพี่
เก้าจุดห้า ใช่ไหม ของผมนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมสามารถให้ perfect score ได้
อืม
สิบสิบสิบไปเลยจ้า
เก้าจุดห้า คือหักที่ไม่ได้ที่หนึ่ง <laughs> หักที่ไม่ได้ที่หนึ่ง
อันนี้คือหักสด อันนี้คือหักเพราะว่า อารมณ์ส่วนตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์ส่วนตัวแต่หักที่ไม่ได้ที่หนึ่งเป็นค่าเหมือนเป็นค่าครู <laughs> เป็นค่าครูเล็กน้อย
อ๋อ โอเค โอเค
แต่แต่ก็คือให้มันสมดุลถ่วงดุลแล้วแต่สไตล์อารมณ์แต่ละคนแต่โอเคชื่นชอบคือชื่นชอบครับโอเคครับหมดวันแล้วครับสำหรับวันนี้
มาอย่างไวแล้วก็ไปอย่างไวด้วย ยังไงถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ ไปดูได้ใน YouTube Last Idol Thailand นะครับ ล่าสุด ก่อนที่เราจะแยกย้ายจบคลิปกันไป ต้องบอกว่า ผมจะปิดท้ายด้วยคลิปคลิปหนึ่งจากทาง Last Idol ประเทศไทยครับ เพิ่งลงไปเมื่อตอนเย็นของวันนี้วันที่ถ่ายทำก็คือ เมื่อพี่ Bell Warisara เป็นสมาชิก PROTEA คนที่แปดครับ ไป
<laughs>
ไปชมกันได้หลังจากจบตรงนี้ ผมกับพี่เพชรลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Reaction ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ take a look เลยจ้ะ
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนาเพียงแค่ต้องการให้ที่มันใช่ ที่ผ่านมา
ได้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 
หนูไม่ดูนะคลิปที่หนูไม่ดูนะคลิปที่